สวัสดีจ้าในเสียงยายแดงเนาะค่ะเนาะ ยายแดงพามาดู คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ คุณแม่ลูกดกมันวะ มะละกอเนาะค่ะเนาะต้นในกอเนาะค่ะ จ้ายายแดงมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เดินออกมาทุ่งนาคือเก่านั่นเนาะจ้ะ สวัสดี จ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงเนาะจ้า เอฟ ซี ในเอเชีย ยุโรป ก็มา ก็ยายแดงก็สวัสดีเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้าออกมา ออกมา เดินออกกำลังกาย ทุ่งนาให้เก่าเนาะค่ะ ฝนตกไล่มืออะไรจะแดงก็พอได้มาเนาะค่ะเนาะ ออกมา ก็เลยเดินออกมาตอนเช้านี่ค่ะ สาวช่วยเติบเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าสวยปะค่ะเนาะ วิวก็สวยกัน จ้ะ คิดฮอดพี่น้องเขาจะออกมา เดินมาเดินเล่นก็เลย เอาวิวสวยงามให้พี่น้องเมืองกันนะแต่นะ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้ะเด้อ พี่น้องสบายดีพ่อจ้า เป็นได้ค่ะโควิดทางบ้านพี่น้อง ซาลงจากน้อยบ่ค่ะ บ้านยายแดงก็ซาลง ซาลงแต่บ่ไว้ใจบ่ได้หรอกค่ะเนาะ อย่าเพิ่งไว้ใจได้จ้า ไว้ใจยังบ่ได้ดอก อ่า ออกไปไหนก็ส้มเม็ดล้างมือ ล้างแอลกอฮอล์คือเก่านะจ๊ะเนาะ การระวังตัวเองเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็เป็นห่วงเบิดทุกคนจ้ะ น้ำลดกันบ่จ้าบ้านพี่น้องนะ บ้านยายแดงลดแล้วจ้ะ แต่ก็มีในห้วยอยู่แต่ฝนก็ทำทายตกแม่นเนาะจ้ะเนาะ นะ ท้องฟ้าก็ได้ อย่าเพิ่งเบื่อกันได้จ้า ถ้ายายแดงไปบ่ได้ฮอดบ้านอันคนใดก็ขอโทษไปก่อนนะจ๊ะว่าไปว่าทันเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเว็นก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะยามกลางวันก็ได้ บ่ค่อยได้ พอยามมื้อคืนมา พอเล่นถึงเที่ยงคืนเนาะค่ะเนาะยายแดงก็หลับตอนหลับ บางมื้อก็ เล่นค้างไว้จ้ะ เลยเบื่อ หาพี่น้องเขาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ จ้าดูวิวไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ งามว่าจ้ะนะ เขากำลัง งามค่ะ เขากำลังงามเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ไล่ได้ค่ะในวิ่งนากัน ในทุ่งนาก็ได้น้ำไล่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเนี่ยมองเห็นสูงๆเป็นป่า พร้าวเด้อค่ะเด้อต้นมะพร้าวเนาะต้นมะพร้าวบ้านยายแดงไร่ค่ะ อันนี้บ่เป็นของยายแดงแล้วของคนอื่นนะค่ะเนี่ย ต้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ยายแดงก็บ่มีหยังได้แล้วค่ะเนาะออกมาเดินออกกำลังกายก็เลย อยาก เอาภาพงามๆสวยๆงามๆให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดเบิดทุกคนเด้อจ้าเด้อคิดฮอดพี่น้องเราเบิดทุกคนจ้า ยายแดงขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าเบิ่งภาพไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ คนที่มาเป็น เอฟ ซี ยายแดงบ่ได้เป็นบ่ เป็น เก่าเป็นใหม่ปลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงฮักเบิดทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า